คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับพอดแคสต์คาทอลิกที่เสนอตัวครับเป็นเพื่อนร่วมทางกับท่านผู้ฟังทุกท่านเพราะเรามีสิ่งดีๆที่จะนำมาแบ่งปันกันนะครับเพื่อการใช้ชีวิตเพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขครับและในเดือนกุมภาพันธ์ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเราก็อยู่ในตรีมฟังหนังดูสาระตอนตัวโน้ตบนแผ่นฟิล์มนะครับฟังกันมาสองเรื่องแล้วนะครับสัปดาห์สุดท้ายก็นำเสนอเรื่องสุดท้ายเช่นกันนะครับวันนี้ขอนำท่านผู้ฟังแหมเมื่อกี้จะพูดขอนำท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าแหมดูหนังก็ต้องไปชมใช่ไหมครับขอนำท่านผู้ฟังครับไปพบกับเรื่องที่ชื่อภาพยนตร์เรื่อง Wonka นะครับเรื่องนี้เป็นชื่อของตัวเอกกันเลยนะครับเราใช้ชื่อตอนว่า Wonka สดุดีความมุ่งมั่นครับ ถ้าเกิดใครที่ติดตามเรื่องนี้ก็จะทราบว่าภาพยนตร์เรื่อง Wonka ก็เป็นเหมือนกับ เป็นพาย้อนกลับไปที่จุดตั้งต้นของ The Charlie and the Chocolate Factory นะครับก็เป็นเรื่องของชาลีแล้วก็โรงงานช็อกโกแลตนะครับได้ยินว่าก็เป็นภาพยนตร์เป็นหนังสือเป็นอะไรที่เลื่องชื่ออยู่เหมือนกันนะครับเมื่อปี สองพันห้า ครับ สิบแปด ปีมาแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม มาพบกับเรื่องของ Wonka เป็นชื่อตัวนำเลยนะครับก็ใช้ชื่อจริงเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวก็เป็นเรื่องของเหมือนกับกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะทำสูตรช็อกโกแลตในการที่จะทำโรงงานช็อกโกแลตนะครับวิธีดำเนินเรื่องนะครับก็เป็นแบบลักษณะ musical มีเพลงมีความเป็นแฟนตาซีมีบทเพลงที่ไพเราะอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวก็เป็นเหมือนกับเรื่องราวของ Wonka นี่แหละครับที่เข้ามายังเมืองใหญ่ด้วยหวังว่าจะนำผลผลิตจากสิ่งที่ตัวเองทำเรียนรู้มาแล้วก็สร้างโรงงานช็อกโกแลตครับแต่สิ่งที่ต้องเผชิญก็แน่นอนนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญนั่นก็คือแหล่งเขาเรียกว่ากลุ่มอิทธิพลต่างๆนะครับ แตกย่อยก็น่าจะเป็นดังต่อไปนี้ครับกลุ่มอิทธิพลในแบบนายทุนนะครับมีนายทุนอยู่สามเจ้าที่ผมดูหน้าตาแล้วนะครับก็เหมือนกับในภาพยนตร์เนี่ยอยากจะต้องการเลียนแบบท่านผู้นำอะไรบางประเทศไหมหรือพวกอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับอ่ะแต่อย่างน้อยพวกนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกลุ่มทุนนะครับซึ่งอันนี้ก็หวังสุดๆนะครับที่ Wonka จะมาทำช็อกโกแลตในพื้นที่ของตนเองนอกจากนั้นยังมีกลุ่มของเขาเรียกว่าภาครัฐก็ได้นะครับหรือราชการก็ได้นะครับบรรดาพวกตำรวจเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆนี่ก็กลุ่มทุนก็ซื้อไว้หมดแล้วนะครับที่มากไปกว่านั้นที่ทำให้เห็นในภาพยนตร์ก็คือว่ากลุ่มศาสนาก็ถูกซื้อด้วยนะครับที่ฟังแก้บาปของคุณพ่อในวัดใหญ่กลับกลายเป็นที่ที่เกิดการสั่งสมช็อกโกแลตแล้วก็มีห้องลับอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็พระสังฆราชหรือคุณพ่อในภาพยนตร์นะครับก็เหมือนกับได้ผลประโยชน์จากการฉ้อฉลของการผูกธุรกิจเอาไว้แค่กลุ่มทุนอยู่ไม่กี่กลุ่มนะครับนอกจากนั้นนะครับการเดินทางเข้ามายังเมืองใหญ่ของ Wonka นี่ก็มาแบบซื่อๆนะครับที่สุดก็โดนเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ก็เป็นเจ้าของบ้านพักหรือเป็นเจ้าของการให้ที่พักนั่นแหละครับแต่ก็เหมือนกับการทำนาบนหลังคนนะครับก็ยังเอาเปรียบครับแล้วก็นำคนมาอยู่ร่วมกันแล้วก็ใช้งานนะครับในที่พักนั่นเองแล้วก็มีการขูดรีดขี้โกงครับดูเหมือนว่าชีวิตของ Wonka นี่โอ้โหกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับคงต้องผ่านด่านอย่างน้อยผู้คนที่เอารัดเอาเปรียบครับแต่ที่สุดครับเมื่อ Wonka นั้นไม่พยายามที่จะท้อถอยนะครับเขาพบเพื่อนครับเขาพบเพื่อนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับมีจุดบกพร่องมากมายบางคนเป็นเด็กน้อยบางคนเป็นคนไม่ค่อยเต็มบางคนมีเบื้องหลังที่แปลกๆนะครับคนเหล่านี้พักอยู่ในบ้านเดียวกับเขาเหมือนถูกโกงมาถูกขังลืมอะไรต่างๆครับแล้วที่สุดพวกเขาก็เป็นเพื่อนกันเขาช่วยกันคิดวิธีการครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้ Wonka ประสบความสำเร็จนะครับผมเชื่อว่านอกจากการที่เป็นความมุ่งมั่นแล้วก็คือบรรดาเพื่อนนี่แหละครับแล้วก็การไม่ยอมแพ้แต่อุปสรรคที่เกิดขึ้นครับองค์ประกอบของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่น่าสนใจก็คือบทเพลงแน่ๆนะครับผมก็ชอบทุกเพลงเลยนะครับมีเพลงน่ารักมีเพลงตลกๆนะครับมีเพลงหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือเป็นช่วงเวลาที่ Wonka นึกสนุกนะครับก็ออกไปแล้วก็ไปเที่ยวสวนสัตว์กับเด็กผิวดำคนหนึ่งครับแล้วก็เรื่องราวของบทเพลงก็ดูพาฝันมากเลยนะครับเป็นเรื่องของมิตรภาพเป็นเรื่องของอะไรต่างๆโหเราก็เคลิบเคลิ้มผมเชื่อว่าผู้ชมก็น่าจะเคลิบเคลิ้มไปกับบทเพลงเหล่านี้ด้วยนะครับแต่ผมก็จะชอบบทเพลงนั้นเป็นพิเศษครับฉากจบนะครับอันนี้เล่าไปก็คงเหมือนกับสปอยแต่ว่ามันเป็นจุดไคลแม็กซ์ของภาพยนตร์ครับก็คือว่าที่สุดครับ Wonka ก็นึกถึงแม่นะครับผู้ให้กำเนิดเขาผู้ให้กำลังใจเขาแม่บอกเสมอๆว่าในวันที่เขาประสบความสำเร็จครับ แม่จะยืนอยู่ตรงนั้นแม่มอบกล่องช็อกโกแลตกล่องหนึ่งที่ เขาก็นำติดตัวไว้ตลอดเวลาครับแต่กล่องกล่องนี้นะครับกลับให้คุณค่ามากขึ้นเมื่อในกล่องนี้ครับมีปริศนามีคำเฉลยว่าที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญนั้น ไม่ใช่ช็อกโกแลตครับแต่กลับกลายเป็นการที่เราได้มอบความสุขให้กับคนอื่นกลับเป็นสิ่งที่เราได้มอบและก็ส่งต่อนี่คือเคล็ดลับของ ช็อกโกแลตแต่ผมเชื่อว่านี่นอกจากจะเป็นเคล็ดลับในภาพยนตร์เรื่องนี้หรือว่าเคล็ดลับในการเป็นสร้างโรงงานช็อกโกแลตแล้วนะครับมันเป็นเคล็ดลับของการเจริญชีวิตของเราทุกๆคนด้วยครับที่สุดแล้วมันคือความสุขที่เรามอบให้กับผู้อื่นบทเพลงเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เรามีความสุขและเราก็คงพบกับเรื่องราวมุมมองนะครับท่วงทำนองที่เพลิดเพลินไปนะครับตลอดระยะเวลาของเดือนกุมภาพันธ์ครับเราได้นำเสนอฟังหนังดูสาระตอนตัวโน้ตบนแผ่นฟิล์มนะครับใจผมเองผมก็อยากให้เราชมภาพยนตร์ก็ดีซีรีส์ก็ดีหรือบางทีจะเป็นหนังสั้นจะเป็นสารคดีอะไรก็สุดแล้วแต่ครับสามารถที่จะสะท้อนมุมมองเพื่อใช้ในการเจริญชีวิตของเราได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตของเราครับไม่ใช่ซีเรียสครับแต่ว่ามีความบันเทิงที่มีคุณค่าแล้วก็สามารถเข้าใจสิ่งที่ภาพยนตร์ซึ่งเป็นศาสตร์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นความบันเทิงหนึ่งที่จะสอดแทรกการใช้ชีวิตให้กับเราด้วยนะครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับเดือนนี้จบไปพร้อมกับภาพยนตร์ที่มีตัวโน้ตเป็นพระเอกนะครับเดือนหน้าเดือนมีนาคมกันแล้วครับเป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆครับเป็นช่วงที่เราจะมาลองพูดกันดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยรณรงค์เรื่องอะไรแล้วเราไปร่วมรณรงค์กันครับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับเรื่องราวใหม่ๆของเดือนมีนาคมครับสวัสดีนะครับ